อุ้ยใครดับไฟวะเฮ้ยใครดับไฟมันเกิดอะไรขึ้นใครก็ได้ช่วยผมด้วยใครก็ได้ ใครก็ได้เอ้ย ใครได้อุ้ยอุ้ยเทพเทพโอ้ยเทพทูนะครับแพลตฟอร์มเติมเกมคุณภาพนะครับผมบอกเลยว่าครับแก้วนะครับแพลตฟอร์มเติมเกมคุณภาพนะครับเติมง่ายได้ทันทีนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่ได้ใช้ ไอ ดี Password นะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียงแค่คุณใช้ ยู ไอ ดี เท่านั้นก็สามารถเติมได้เร็วนะครับและที่สำคัญก็คือเติมถูกมากกว่าเติมเองในร้านเกมแบบแน่นอนนะครับเติมถูกมากนะครับจากแพ็ค สามพัน เหลือ สองพันห้าร้อย อันนี้ก็มีภาพนะครับแล้วแต่ช่วงเวลาด้วยนะครับผมเป็นระบบอัตโนมัตินะครับเติมง่ายนะครับไม่ผ่านใครนะครับเติมด้วยตัวเองเติมง่ายได้ทันใจนะครับเทพไวเก่งไวต้องเทพทูนะครับผมในณวินาทีนี้
กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับอยู่กับผมลีลาบีมนะครับแล้วก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับก็คือวิธีการประหยัดยาวอนั่นเองแล้วก็ยาวอที่แนะนำนะครับในส่วนของยาวอพิเศษนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าการซื้อยาวอเนี่ยปกติเราวอกันมอมันอยู่แล้วยาวอเนี่ยช่วยเพิ่มอรรถรสในการวอให้สนุกขึ้นและที่สำคัญคือมันแพงมากๆถ้าซื้อด้วยเงินเซนีนะครับเราก็เลยหาวิธีการ save ยาวอเราไม่มากก็น้อยหน่อยนึงนะครับทำให้เราเนี่ยเล่นมันขึ้นกดยาวอสนุกขึ้นแล้วก็ save เงินในกระเป๋าได้ประมาณนึงเลยนะครับหรือว่าบางทีอาจจะไม่ save เลยก็ได้แต่จะเป็นเพิ่มแนวทางในการหายาวอให้กับเพื่อนๆและจะมาแนะนำกันนะครับโดยในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับสกุลเงินก็มีทั้ง Unity Proof แล้วก็เซนีในการซื้อนั่นเองนะเราจะมาดูกันก่อนเลยว่าตัวละครที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ตัวละครหลักของผมนะครับซึ่งตัวละครหลักของผมเป็นตัวพระนะเคนชมกนั่นเองเคนชนกนะนะครับก็ไม่ได้ใช้นะก็สิ่งที่ต้องการก็คือตัวละครที่สามารถเข้ากิลด์ได้เพิ่มขึ้นอีกสองตัวละครเพราะว่าตัวใน ไอ ดี หนึ่งเนี่ยเราสามารถตัวสร้างตัวเด็กเพิ่มขึ้นได้อีกสองตัวละครนั่นเองแปลว่า ไอ ดี หนึ่งเนี่ยเราสามารถทำแบบนี้ได้สามครั้งรวมตัวหลักนั่นเองซึ่งตัวหลักเนี่ยเราเราจะได้รับอยู่แล้วเป็นปกตินะครับแล้วก็จะมาบอกกันอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของคลังรวมเนี่ยสามารถเอ่อส่งในส่วนของยาวอได้นะครับดังนั้นก็เลยส่งได้นะผมจะส่งตั้งไว้ก่อนเลยนะแล้วก็วิธีการนะครับอันดับแรกเลยคือเราต้องมีตัวละครเด็กแล้วก็มีเลเวลมากพอที่จะเข้ากิลด์ได้และเราก็จะเอาตัวละครนั้นไปเข้ากิลด์ที่มีในส่วนของอ่า Black Cat Cafe Level สิบห้า ก็คือคาเฟ่แมวดำนะครับ Level สิบห้า ก็ทำให้เราเนี่ยทุกๆเก้าสิบหกชั่วโมงเราจะได้ Unity Proof สี่ร้อยสามสิบห้า เม็ดนั่นเองก็คือทุกๆสี่วันโดยประมาณนะครับอันนี้คือผมกดเข้าไปรับแล้วในส่วนของวันนี้นะแต่เดี๋ยวผมจะเข้าไปรับในส่วนของตัวละครเด็กอีกตัวหนึ่งให้ดูด้วยนะครับก็ผมกดเข้าไปรับแล้วนะเงื่อนไขก็มีอยู่เท่านี้นะแล้วก็ถ้าเกิดว่ากิลด์ที่เพื่อนๆได้เข้าไปเนี่ยมีมากกว่าแบบว่า Black Cat Cafe Level สิบห้านะครับก็จะเป็นผลดีด้วยนะในทุกๆวันเราจะได้สิทธิพิเศษเพิ่มขึ้นอีกมากมายนะครับตามของที่เราอัพเนี่ยเนี่ยอย่างเช่นเงินเล็กๆน้อยๆแล้วก็ในส่วนของตรงอื่นด้วยนะครับนี่อย่างเช่นตรงนี้นะครับทุกๆหนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงจะได้ Honor Proof เนี่ยครับ ทุกๆ เก้าสิบหก ชั่วโมงได้ Unity Proof ทุกๆ หนึ่งร้อยสิบสี่ ชั่วโมงจะได้อันนี้นะครับ Eden Coin ได้ที่อัพของแฟชั่น ได้รับแต้มกิลแล้วก็ได้รับเงินนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ากิลเพื่อนๆที่เข้าไปเนี่ยตัวเด็กที่เข้าไปเนี่ยมีเลเวลมากก็จะได้ผลพลอยได้เยอะมากเลยครับ แต่ตอนนี้ผมขอโฟกัสในส่วนของคาเฟ่แมวเลเวลสิบห้า เพราะว่าคาเฟ่แมวเลเวลสิบห้าเนี่ยมันอัพง่ายนะครับ แล้วก็ดูมีความเป็นไปได้มากที่สุดที่จะมีกิลทำเลเวลสิบห้านั่นเอง ดังนั้นเราก็จะได้ข้อมูลในส่วนนี้ไปอย่างดีเยี่ยมนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะเข้าอีกตัวละครหนึ่งนะครับ ก็เข้ามารับเรื่อยๆนะครับ ทุกๆสี่วัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าในกิลมีอย่างอื่นให้รับก็เข้ามารับทุกๆวันได้นะครับ อันนี้ผมก็เข้ามารับทุกๆวันได้เพราะว่าได้รับผลประโยชน์เป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็บางกิลอาจจะมีกิลลองทำไว้นะครับ หรือว่าถ้าไม่มีก็อาจจะต้องลองนะครับ ขอเข้ากิลไปที่ในกิลที่แบบว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่อง war ขนาดนั้น แต่มีในส่วนของคาเฟ่แมวเนี่ยเลเวลสิบห้านะครับ ต้องขอไปแจมได้ หรือว่าอาจจะเป็นแนวทางให้กิลเนี่ยไปสร้างกิลเด็กเพิ่มขึ้น หรือว่าซื้อกิลที่แบบว่าเขาไม่ได้เล่นแล้วนะครับ เอามาทำตรงนี้เพิ่มได้นะ เพราะว่ามันเป็นประโยชน์ต่อคนเล่นนะครับ เป็นประโยชน์ต่อลูกกิลเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าเกิดว่ากิลมีการทำแบบนี้นะ เนี่ยเข้ามาตรงที่แมวอ้วนตัวนี้นะครับ กดรับรางวัล ปึ๊บ จะได้เงินเมื่อกี้แล้วก็ Unity Proof นะครับ ทุกๆสี่วัน ก็จะได้แต้มประมาณนี้นะ แล้วเราก็จะไปดูเลยดีกว่าว่าเราจะใช้ตรงนี้เนี่ยแลกอะไรบ้างนะครับ ถึงจะคุ้มสุดนะ ทั้งของสาย damage และของสายป้องกันเนาะ จะแบ่งเป็นสองสายนะครับ ไม่ damage ในที่นี้ไม่ใช่ damage กาย damage เวทด้วยกันนะ เหมือนกันหมดนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเหมือนกันหมด ขอรวบเป็นในส่วนของ damage กายแล้วก็ damage เวทกันเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครมียาที่แบบดีกว่านี้ก็แนะนำกันได้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ มันจะมีสองสกุลเงินอย่างที่ผมบอกไปก็คือ Unity Proof แล้วก็ Zeny นั่นเอง ซึ่ง Zeny เนี่ยมันจะไม่ได้ซื้อได้ทุกชิ้นเหมือน Unity Proof นะครับ Unity Proof เนี่ยถ้าเกิดว่า Black Cat Level สิบห้าเนี่ย Cafe Mail Level สิบห้าเนี่ยก็จะมีของที่เพิ่มขึ้นมา จะสังเกตได้ว่า Zeny เนี่ยเราตันในส่วนของยาเขียวนะครับ แต่ในส่วนของ Unity Proof เนี่ยที่เราได้มาจากอ่ากิลเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เมื่ออัพในส่วนของ Cafe Mail Level สูงสุดแล้ว เราจะมีในส่วนของ ห้า ยาที่ให้เรากดเพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งจะแบ่งผมคิดว่าจะแนะนำกันดูนะครับว่าผมเนี่ยจะใช้เป็นในส่วนอะไร อันดับแรกนะครับ สาย sup หรือสายที่ต้องการความถึกนะครับ ต้องใช้อะไรบ้างนะ ผมจะแนะนำเป็นสองอย่างก็คือลูกอมโปโปลิงในส่วนนี้นะครับจะเพิ่ม Max เอช พี นะครับ จะเพิ่ม เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ จาก Max เอช พี นะครับ เป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที cooldown คือ ห้า นาทีนะครับ ใช้ได้นานๆที แต่ถือว่าใช้ได้บ่อยอยู่นะ มูลค่าเป็น สามร้อยหกสิบ Unity Proof นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือเมล็ดกาแฟเผา ก็จะเป็นในส่วนของทำให้มีตัวเองเนี่ยมีภูมิคุ้มกันต่อผลกระทบเวทมนต์ที่เป็นเวทมนต์พื้นดินนะครับ เป็นระยะเวลา สิบห้า วินาที cooldown สิบ นาทีนั่นเอง cooldown อาจจะนานหน่อย มันจะต้องแบบว่ากะจังหวะกดหน่อย แต่ที่สำคัญคือเรากด skill ที่แรงที่สุดในใน war ตอนนี้ได้นะครับ แรงแบบแรงมากๆก็คือ skill เศษพิษนั่นเอง อันนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยหลบได้นะครับ เราจะทำให้เราเนี่ยไม่ล้มบ่อยเกินไปนะ แต่เราต้องกดให้ถูกจังหวะด้วยเพราะว่ามันอยู่แค่ สิบห้า วินาที แล้วก็ cooldown นานด้วยนะครับ เป็นมูลค่า สี่ร้อย อยแปดสิบ Unity Proof นั่นเอง แปลว่า สี่ วันเนี่ยเราจะซื้อแลกไม่ได้ทันที ถ้าเกิดว่าอยากจะแลกได้ทันทีเนี่ยก็อาจจะเป็นในส่วนของลูกอมโปเปลิงเมื่อกี้คือผมก็แลกให้ดูแล้วในส่วนของตัวเมื่อกี้แล้วก็ทำการส่งเข้าคลังไปแล้วนะครับ ในส่วนของตัวละครนี้ผมขออนุญาตเก็บในส่วนของเก็บไว้แลกในส่วนของเมล็ดกาแฟนั่นเองนะ แล้วก็ในส่วนของสาย damage ที่แนะนำนะครับ ก็จะเป็นเมล็ดกาแฟเผาเหมือนกันนั่นแหละ เพราะว่าในส่วนของไอเทมที่ช่วยเพิ่ม damage เนี่ยมันไม่มีแล้วนะครับภูเขาไฟนี่คือทำให้รี mana แล้วก็กล้วยทองคำเนี่ยทำให้อ่าล้าง buff นะครับ ซึ่งล้าง buff เนี่ยอาจจะทำให้ใช้ไอเทมอื่นๆได้ ยังมีอ่าของกดชิ้นอื่นที่คุ้มค่ากว่าในการกดนะครับ ก็คือมันไม่เปลืองเท่านะ ยังมีของกดอื่นที่ยังใช้ได้นะครับ ดังนั้นภูเขาไฟน้ำแข็งและ banana ทองคำโดนปัดตกไป ลูกอมโอเวอร์ลิงสำหรับสาย damage ก็ไม่ต้องการนะครับเพราะเพิ่มเลือดนะ ก็ไม่ได้แบบว่าเดือดขนาดนั้น ดังนั้นอาจจะมองในส่วนของเมล็ดกาแฟเผาที่บางที damage ก็หลบ damage ด้วยกันเองนะครับหลบ damage ของ damage เศษก็ทำให้ถึกขึ้นได้ด้วยนะ แต่ก็ต้องกดถูกจังหวะ และก็ราเต้ย่าแมวนะครับ เหมาะสำหรับสาย damage แต่ไม่เหมาะสำหรับสายป้องกันนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าลาเต้ย่าด้ามย่าแมวเนี่ยมันจะเพิ่มแบบว่า damage reduct M damage reduct แล้วก็ความเสียหายจากเผ่ามนุษย์นะครับ อย่างละ สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่คุณสมบัติเหล่านี้จะถูกจำกัดไว้ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์แปลว่าอะไรนะครับ มันจะเพิ่มอย่างละ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่มเยอะมากนะ แต่สิ่งที่แลกมาก็คือมันจะทำให้เพดานของเราเนี่ยเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ไม่ว่าคุณจะเป็น damage reduct เก้าสิบ หรือ damage คนเนี่ยร้อยกว่า เมื่อกดยานี้ปุ๊บมันจะโดนตัดเหลือ หกสิบ แน่นอนนะครับ ดังนั้นมันจึงไม่เหมาะกับสายแท้งโดยตรง ผมจะมีเคสนะครับใช้ให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูด้วยนะว่า เหตุผลที่สายป้องกันเนี่ยไม่เหมาะสม เพราะว่ามันถูกจำกัด cap ไว้ที่ หกสิบ ดังนั้นสาย damage มันจะคุ้มกว่านะครับ หรือใครก็ตามนะครับที่มีค่าเหล่านี้ที่ผมกล่าวมาหรือที่เกมให้มาเนี่ยที่ลาเต้ย่าแมวให้มาเนี่ยไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็สามารถกดได้นะครับ เพื่อให้มันไปดันขึ้นไปถึงสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะ ก็ต้องพิจารณาในส่วนนี้ด้วยนะ แต่ถ้าเกิดมีค่าใดค่าหนึ่งเกินนะครับ มันจะถูกตัดให้เหลือ หกสิบ นั่นเองนะสำหรับลาเต้ย่าแมวนะ แล้วก็ cooldown สามสิบ นาทีนะครับ มีผล สิบ นาทีก็เหมือนเป็น ulti นั่นเองนะครับ ก็สามารถลดได้นะ ใช้ในส่วนวิธีนี้ในการลดได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการแนะนำนะ ใครที่มีนะครับแท็กติกหรือว่ามีวิธีนะครับ มียาอื่นก็แนะนำกันได้ หรือมองว่าเอาไปซื้อยาฮิวธรรมดาอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ได้หมดเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะใช้ยาที่มันพิเศษขึ้นมาหน่อยที่เซนนีเนี่ยซื้อไม่ได้ก็คงจะแนะนำเป็นในส่วนที่บอกไปเบื้องต้นนะครับ สายถึกนะสายป้องกันก็จะเป็นลูกอมโปโปลิงกับเมล็ดกาแฟส่วนสาย damage แล้วก็จะมองเป็นในส่วนของเมล็ดกาแฟแล้วก็ลาเต้ย่าแมวนั่นเองประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไป test ในส่วนของลาเต้ย่าแมวให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นผลเสียสำหรับสายที่ถึกนะครับ หรือว่าสายที่ทำค่าป้องกันเนี่ยมาสูงอยู่แล้วนะ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตรับของที่แลกมาจากตัวเด็กนะครับ นี่เราก็จะหยิบมาได้แล้วนะ เราก็จะได้ ยาฟรีมาเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ทำให้เราปั๊มได้เมามันขึ้นกว่าเดิมนะ หรือว่าใครจะเอาไปแบบว่าในส่วนของลดทอนเงินในการปั๊มก็ได้เหมือนกันนะครับ อันเนี้ยผมก็เข้าไป คือตัวละครหลักของเราเนี่ยมันได้ใช้งานอยู่แล้วเนาะ ก็มันจะได้เป็นปกติอยู่แล้ว เพิ่มเติมก็คือเราเอาตัวละครรองมาโยกได้นะครับ โอเคครับ อันนี้จะมา test ในส่วนของลาเต้ย่าแมวนั่นเองนะ เราจะมาดูกันดีกว่านะ ตอนนี้ stat ของผมเนี่ยจะมีในส่วนของ damage reduc ร้อยสิบ นั่นเอง แล้วก็ M Damage Reduc นะครับ หนึ่งร้อยสิบสาม ก็คือ ร้อยสิบ ร้อยสิบสาม แล้วก็ในส่วนของกันคนนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ Damage Reduc ร้อยสิบ M Damage Reduc ร้อยสิบสาม และกันคน เก้าสิบเก้า นะครับ เมื่อกดลาเต้แมวนะ ที่บังคับ cap นะ เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่บังคับ cap ที่ หกสิบ นะครับ ก็จะทำให้ตัวละครของผมเนี่ยถอยลงทันทีนะ อ่ะ กดไปดู เปี้ย เนี่ย เหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะ แล้วก็ค่าอื่นนะครับ Magic Reduc ก็เหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิม ร้อยสิบสาม นะ แล้วก็ Damage Reduc จาก ร้อยสิบ ก็เหลือ หกสิบ นะครับ นี่ อันนี้คือผลเสียของลาเต้แมวนะครับ ที่สายถึกไม่แนะนำนะ ดังนั้นสิ่งที่เหมาะกับลาเต้แมวก็คือสาย damage ที่มีค่าป้องกันตรงนี้ไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าใครก็ตามที่มีค่าป้องกันตรงนี้ไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ลาเต้แมวได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ มีตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับ มีอะไรที่แนะนำได้ก็มาแนะนำกันด้วยนะครับ ว่าเฮ้ยผมใช้ตัวส่วนของยานี้ดีกว่า ผมใช้วิธีนี้ดีกว่าก็มาแนะนำกันได้นะครับ จะได้สร้างสังคมที่ดีกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมถึงจุดนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าถูกใจนะครับ รู้สึกว่าเอ่อเฮ้ยมันดีนะ ก็ฝากติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กันได้นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ในตอนนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากแต่จริงๆนะครับที่เข้ามารับชมถึงจุดนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้าจะเป็นคลิปอะไรไลฟ์อะไรก็รอติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมเรียนบิวต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย